สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Our History The Channel Shakespeare รายการที่ผมจะพูดถึงบทละคร Shakespeare เรื่องต่างๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพูดถึงบทละครครบหมดทุกเรื่องแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงซีรีส์ที่สร้างจากบทละครของ Shakespeare แทนนะครับซีรีส์ที่ว่าก็คือเรื่อง The Witch from Mercury ที่อิงมาจากบทละครเรื่อง The Tempest The Witch from Mercury เนี่ยไม่ใช่ซีรีส์ธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นซีรีส์อนิเมะหรือว่าการ์ตูนญี่ปุ่น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นการ์ตูนในชุดกันดั้มด้วย เล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยผมจะมีเรื่องสารภาพอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดใครตามดูรายการ Our History ตลอดเนี่ยจะรู้ว่าผมเป็นโอตาคุนะครับก็คือเป็นคนที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมากๆ แต่ว่าผมไม่เคยดูกันดั้มเลยนะครับไม่ใช่แค่กันดั้มคือจริงๆพวกการ์ตูนขับหุ่นยนต์ทั้งหมดเนี่ยผมจะไม่ดูไม่ค่อยสนุกกับหุ่นยนต์ที่มันเป็นยานพาหนะเท่าไหร่นะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังขับรถไม่เป็นเลยนะครับก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้อะไรเกี่ยวกับกันดั้มถ้าเกิดเล่าอะไรมาในคลิปวันนี้แล้วมันเล่าผิดเนี่ยยังไงก็รบกวนมาแก้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับกันดั้มเนี่ยเป็นการ์ตูนไซไฟอวกาศนะครับขับหุ่นยนต์ที่โด่งดังมาตั้งแต่ปี 1979 แล้วนะครับอายุมากกว่าผมอีกนะครับมันเป็นการ์ตูนที่ดังมากๆแล้วก็ในช่วงเวลาเกือบครึ่งศตวรรษเนี่ยก็ส่งอิทธิพลต่อวงการการ์ตูนในด้านต่างๆรวมไปถึงวงการแอนิเมชันหรือว่าเทคโนโลยีของญี่ปุ่นด้วย นะครับกันดั้มเนี่ยมันจบไปนานแล้วแต่ว่ามันก็จะมีจักรวาลใหม่ๆมีภาคใหม่ๆมีเรื่องคู่ขนานเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนล่าสุดเนี่ยก็คือ The Witch from Mercury นั่นเองสาเหตุที่ผมสนใจเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างอย่างแรกเนี่ยมันเป็นกันดั้มภาคยูรินะครับก็คือว่านางเอกมี2คนเนี่ยเป็นหญิงรักหญิงทั้งคู่แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีพื้นฐานบางอย่างมาจากบทละครเรื่อง The Tempest ของ Shakespeare ด้วยแต่ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันก่อนก็คือมันเป็นเรื่องในยุคอวกาศอีกหลายร้อยหลายพันปีจากปัจจุบันคือมนุษย์เราเนี่ยสามารถออกไปสำรวจแล้วก็ไปตั้งรกรากบนดาวเคราะห์ต่างๆในสุริยะจักรวาลได้แล้วนะครับแล้วก็บริษัทที่ไปตั้งรกรากที่ดาวพุธเนี่ยก็สร้างหุ่นยนต์ที่เรียกว่ากันดั้มขึ้นมานะครับกันดั้มเนี่ยเหมือนจะเป็นหุ่นยนต์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยดีกว่าหุ่นทั่วๆไปนะแต่ขณะเดียวกันก็มีข้อเสียก็คือระหว่างที่ขับเนี่ยมันก็จะส่งเหมือนกับเป็นคลื่นสะท้อนมาที่ระบบประสาทของคนขับก็อาจจะทำลายระบบประสาทแล้วก็ทำให้คนขับเนี่ยเสียชีวิตได้ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่พอใจบริษัทดาวพุธไม่พอใจที่บริษัทดาวพุธเนี่ยพัฒนากันดั้มขึ้นมานะครับก็เลยส่งกองทหารเนี่ยมาทำลายทั้งบริษัททิ้งเลยคนที่รอดมาได้เนี่ยก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวของนางทีนี้หลายปีต่อมาเนี่ยบริษัทดาวพุธเนี่ยก็สามารถที่จะประคับประคองตัวเองแล้วก็เปิดบริษัทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยให้สัญญาว่าจะหยุดสร้างกันดั้มนะครับส่วนผู้หญิงที่รอดชีวิตมาได้เนี่ยก็ส่งลูกสาวของนางเนี่ยชื่อว่าชูเลตตานะครับไปเรียนที่โรงเรียนฝึกหัดนักบินตัวลูกสาวคนนี้เนี่ยก็คือชูเลตตาเนี่ยกับแม่ของเธอเนี่ยเหมือนจะแบบเก็บซ่อนความลับหลายๆอย่างเอาไว้เช่นชูเลตตาเนี่ยก็จะมีหุ่นส่วนตัวของตัวเองที่แบบหน้าตาคล้ายกับกันดั้มมากๆแต่เธอจะบอกใครต่อใครว่ามันไม่ใช่กันดั้มหรอกเห็นไหมฉันก็ขึ้นไปขี่ได้ไม่ได้เป็นอะไรต่อระบบเส้นประสาทเลย แล้วก็ที่โรงเรียนแห่งนี้เองเนี่ยชูเลตต้าก็ได้เจอกับมิโอริเน่นะครับซึ่งก็เป็นลูกสาวของคนที่เคยส่งหน่วยรบเนี่ยมาทำลายบริษัทดาวพุธแล้วก็ทำให้แม่ของเธอเนี่ยจะต้องเหมือนกับไร้บ้านทำให้พ่อของเธอตายแล้วก็ทำให้อาจารย์ของแม่เธอแล้วก็เพื่อนร่วมงานทั้งหมดเสียชีวิตนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวการผจญภัยของชูเลตต้ากับมิโอเน่ที่ว่าดูว่าบาปของคนรุ่นเก่าเนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับเด็กและก็อนาคตของคนในปัจจุบันได้ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกันดั้มเลยเพราะฉะนั้นเรื่องย่อที่เล่ามาเนี่ยถ้ามันผิดพลาดอะไรยังไงก็มาเสริมมาแก้ไขได้เลยแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือบทละคร Shakespeare นะครับโดยเฉพาะบทละครเรื่อง The Tempest แล้วก็อนิเมะ The Witch from Mercury เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับ The Tempest ยังไงอันนี้ผมสามารถอธิบายได้ ก่อนอื่นเลยก็คือชื่อของตัวละครนะครับแม่ของชูเลตต้าเนี่ยก็คือ Lady Prospera ซึ่งก็มาจากชื่อ Prospero ที่เป็นพ่อมดใน The Tempest ตามต้นฉบับของ Shakespeare นะครับ Prospero เนี่ยก็ถูกทรยศถูกหักหลังถูกทำร้ายเหมือนกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ถูกเนรเทศมาอยู่ที่เกาะห่างไกลผู้คนนะครับซึ่งถ้าในการ์ตูนเนี่ยก็คือดาวพุธนั่นเองส่วน Prospera เนี่ยก็คือตัวแม่มดจากดาวพุธตามชื่อของการ์ตูนเลย นอกจากนี้นะครับหุ่นกันดั้มที่ชูเลตต้าขับเนี่ยก็ยังใช้ชื่อว่าแอเรียลด้วยซึ่งในบทละคร Shakespeare เนี่ยแอเรียลเนี่ยจะเป็นชื่อของภูตสายลมที่เป็นคนรับใช้พรอสเปโรช่วงท้ายๆละครตัวชูเลตต้าเนี่ยก็จะต้องไปขับหุ่นอีกตัวหนึ่งชื่อว่าคาลิบันซึ่งก็เป็นชื่อของข้าทาสอีกคนหนึ่งของพรอสเปโรในบทละครดั้งเดิมด้วยแต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดแค่ชื่อเหมือนเฉยๆเนี่ยผมก็คงแบบไม่เอามาเล่าในรายการนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนทำเนี่ยตีความออกมาได้ดีมากก็คือธีมของ The Tempest คือในยุคของ Shakespeare เนี่ยบทละครแบบหนึ่งที่มันเป็นที่นิยมมากๆก็คือบทละครแนวแก้แค้นบทละครพวกนี้เริ่มเรื่องเนี่ยครึ่งแรกเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องของตัวเอกที่แบบถูกทำร้ายทั้งแบบร่างกายและจิตใจอะไรบางอย่างนะครับพอมาครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องสามารถหาวิธีหาทางเนี่ยมาแก้แค้นคนที่เคยทำร้ายตัวเองได้ซึ่งบทละครพวกนี้เนี่ยยิ่งเลือดสาดเท่าไหร่เนี่ยคนจะยิ่งชอบตอนตัวเอกถูกทำร้ายเนี่ยก็ต้องเลือดสาดมากๆตอนตัวเอกไปแก้แค้นเขากลับเนี่ยก็จะต้องแบบเต็มไปด้วยเลือดเต็มไปด้วยอะไรนะครับมันถึงจะสะใจนะครับตัว Shakespeare เองเนี่ยก็เคยเขียนบทละครแก้แค้นมาเหมือนกันนะครับชื่อว่า Titus Andronicus แต่ว่าพอมาถึง The Tempest ซึ่งเป็นบทละครเรื่องสุดท้ายเนี่ยเขาก็เหมือนแบบอยากจะเปลี่ยนดูบ้างนะครับก็เลยเป็นบทละครที่พูดถึงการให้อภัยแล้วก็ความไม่พยาบาทนะครับสารหลักของ The Tempest เลยก็คือว่าถ้า Prospero เนี่ยมีโอกาสกำชีวิตของคนที่เคยทำร้ายตัวเองไว้ในมือแต่ว่าแทนที่จะบดขยี้แทนที่จะล้างแค้นถ้าเกิดปล่อยให้เขาเนี่ยแบบว่าพ้นไปให้อภัยเนี่ยมันจะส่งผลยังไงต่อลูกสาวของตัวเองส่งผลยังไงต่อชนรุ่นหลังนะครับอันนี้ก็เป็นสารหลักของ The Tempest เลย The Witch from Mercury เองเนี่ยก็เล่นกับประเด็นความแค้นเหมือนกันอันนี้อาจจะ spoil นิดๆแต่ว่าตัว Prospera เองเนี่ยก็เหมือนจะเป็นผู้ร้ายหลักคนหนึ่งของเรื่องนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเธอต้องการที่จะแก้แค้นพ่อของมิโอริเน่ที่แบบทำลายชีวิตของเธอฆ่าสามีฆ่าอาจารย์ฆ่าอะไรนะครับและที่เธอส่งชูเลตต้าเนี่ยมาที่โรงเรียนฝึกหัดนักบินเนี่ยมันก็เพื่อให้มาใกล้ชิดกับมิโอริเน่นะครับแล้วก็เพื่อที่จะดำเนินแผนการบางอย่าง แต่สุดท้ายเนี่ยพอรู้ว่าตัวลูกสาวตัวเองกับลูกสาวของคนที่เคยแค้นเนี่ยตกหลุมรักกัน Prospera เนี่ยจะดำเนินแผนการต่อได้ไหมหรือว่ายังไงนะครับอันนี้ผมคิดว่าซีรีส์เนี่ยตีความ The Tempest ออกมาได้น่าสนใจ แล้วก็ค่อนข้างตรงกับบทละครดั้งเดิมได้ดีมาก ตัวผมเนี่ยจะชอบตัวละครชูเลตต้ามากๆนะครับผมคิดว่าเธอเนี่ยเป็นตัวแทนความเปราะบางของวัยรุ่นที่ดีนะครับช่วงท้ายๆของซีซั่นแรกเนี่ยมันจะมีฉากอยู่ฉากหนึ่งก็คือตอนนั้นเนี่ยทุกคนในโรงเรียนเนี่ยยอมรับเธอแล้วคือเธอเนี่ยขับหุ่นกันดั้มได้เก่งมากแบบไปสู้กับใครต่อใครก็ชนะตลอดก็เหมือนกับเป็นนักบินแทบจะอันดับหนึ่งของโรงเรียนเลยแต่จะมีอยู่ตอนหนึ่งแบบในระหว่างตอนพักเที่ยงเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็แบบเหมือนซื้อข้าวมาให้กินกัน แล้วก็นับจำนวนผิดนะครับไม่ได้ซื้อข้าวมาให้เธอด้วยเธอก็แบบหิวอ่ะไม่ได้กินข้าวแล้วแบบมันก็นำไปสู่หลายเรื่องเธอก็รู้สึกว่าเพื่อนไม่รักแล้วมันก็ไปนึกถึงมิโอริเน่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกับมีเรื่องระหองระแหงอะไรกันขึ้นมา ฉากนี้เนี่ยตอนที่มันออกมาฉายครั้งแรกแล้วผมไปอ่านในเน็ตเนี่ยหลายคนก็จะไม่ชอบนะครับก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยตัวเองไปถึงนักบินอันดับหนึ่งของแบบว่าโรงเรียนแล้วแค่ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเนี่ยมันจะอะไรกันนักกันหนาแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็วัยรุ่นอ่ะมันเปราะบางอ่ะนะครับบางทีแบบเรื่องอะไรที่แบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมัน trigger เราได้แล้วมันก็นำไปสู่เรื่องอื่นถ้าเกิดคนเราเนี่ยมันมีปัญหาชีวิตอยู่แล้วเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราพังได้นะครับผมคิดว่าฉากนี้มันนำเสนอความเปราะบางของวัยรุ่นได้ดีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้คือมันไม่ใช่เรื่องของ generation gap ขนาดนั้นนะครับมันจะมีผู้ใหญ่เฮงซวยแล้วก็จะมีเด็กรุ่นใหม่แต่ว่าในเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเด็กแบบต้องสู้กับผู้ใหญ่ตะบี้ตะบันสู้กับผู้ใหญ่อย่างเดียวคือมันก็จะมีผู้ใหญ่ที่แบบไม่เฮงซวยนะครับคอยช่วยเหลือเด็กด้วยขณะเดียวกันก็จะมีเด็กที่เหมือนแบบอยากจะทำตามอย่างผู้ใหญ่แล้วก็ทำท่าเหมือนจะกลายเป็นคนเฮงซวยไปแบบนั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าสารของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเด็กกับผู้ใหญ่จะต้องทะเลาะกันแต่มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่ถ้าไม่เฮงซวยเกินไปนักเนี่ยก็ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างเพื่อจะเปลี่ยนผ่านยุคสมัยให้กับคนยุคหน้าได้นะครับซึ่งผมว่าอันนี้มันดีแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันแอนิเมชันเรื่องนี้จะมี2ซีซั่นผมรู้สึกว่าซีซั่น2เนี่ยครึ่งแรกเนี่ยมันแบบมัน pacing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตัวร้ายมันเยอะมากนะครับเรื่องมันจะมีตัวละครตัวนี้มีความมุ่งหมายตัวนี้ตัวละครตัวนี้ต้องการสิ่งนี้แล้วบางทีเนี่ยมันจะมาตีมาตบกันแล้วผมว่าการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยพอผู้ร้ายเริ่มเยอะอะ pacing แบบเรื่องมันจะไม่ค่อยดีแล้วมันจะดูมั่วๆนิดนึงนะครับแต่โชคดีที่ว่าครึ่งหลังของซีซั่น2เนี่ยก็กลับตัวมาเล่าเรื่องแบบเนียบๆได้นะครับก็ทำให้เรื่องนี้ดีมากๆนะครับก็อยากจะแนะนำให้ดูกันนอกจากมันจะเป็นการ์ตูนที่สนุกแล้วทั้งมีประเด็นเรื่องของหญิงรักหญิงนะครับเป็นการ์ตูนกันดั้มด้วยแล้วก็เป็นการ์ตูนที่พูดถึงการให้อภัยแล้วก็ตีความบทละคร Shakespeare มาได้อย่างน่าสนใจนะครับถ้าเกิดสนใจคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยขอบคุณครับ